สวัสดียามค่ำคืนครับ มาอัปเดต ปลาดุกให้เห็นเห็นกันไปเลยครับ แบบส่องไฟ ซูมแบบ เห็นครีบเห็นหนังกันไปเลยนะครับ เห็นหัวเห็นตัวนะครับ ยังส่งอยู่ทุกวันครับ ตัวละหนึ่งบาท จัดส่งทั่วประเทศครับ ต่างจังหวัดก็ส่งครับ กรุงเทพก็ส่งนนทบุรีก็ส่ง ลูกค้าที่ได้รับไปนะครับ เป็นจำนวนมากครับ ต่างคนต่างเงียบไปเลยครับ ได้รับแล้วเงียบไปเลยครับ เพราะว่า กูได้รับแล้วกูไม่เดือดร้อนแล้ว คนอื่นที่ยังไม่ได้รับเนี่ย ก็ทักกันมาครับ เมื่อไหร่จะได้ เมื่อไหร่จะเริ่มนับหนึ่ง นะครับ นัดสองอาทิตย์ เมื่อไหร่จะเริ่มนับหนึ่ง คนที่ได้ก็เงียบไปเลยครับ ส่งทุกวันครับ ตัวละหนึ่งบาทฟรีค่าส่งและเก็บเงินปลายทางด้วยครับ นี่ครับ นี่คนขายครับ